มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พาชมงานฉลองวิวาห์แมทและเฟม อบอวลไปด้วยรัก ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวป้ายแดงแมทภีรนีย์นะคะ ที่วันนี้ 11 สิงหาคม 2024 ได้ฤกษ์ดี ควงแฟนหนุ่มเฟม พิมมาเดช ศิวพรพิทักษ์ จัดงานวิวาห์อย่างเรียบง่ายตามประเพณีไทยนะคะ และยังได้จดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยมี2ครอบครัวแล้วก็เพื่อนพ้องคนสนิททั้งในวงการนอกวงการร่วมแสดงความยินดีเป็นสักขีพยานรัก ก่อนที่ช่วงเที่ยงจะมีพิธีฉลองวิวาห์เรียบง่ายหรูหราแต่ว่ามีสไตล์โดยเน้นทีมงานเป็นเหลืองละมุนค่ะ ซึ่งบางช่วงบางตอนบนเวทีสาวแมทได้พูดถึงสามีด้วยว่า ที่เธอขี้บ่นทุกอย่างเกิดขึ้นจากความรัก เธอจะบอกว่าไม่ได้เตรียมบทพูดอะไรมาก่อน ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการบอกรักเฟมที่สุดในโลก ช็อตนี้ทำเอาคนทั้งงานแซวกันยกใหญ่เลยค่ะ พาชมบรรยากาศงานฉลองวิวาห์แมทและเฟม เรียบหรู อบอวลไปด้วยรัก ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ